ดูบ้าน แชร์ให้ในกลุ่มแล้วค่ะแต่ไม่ได้แชร์หน้าเฟซไม่เป็นไรครับใครที่แอบผัวเล่นแอบเมียเล่นนะผมก็เข้าใจ อันที่ผมโพสต์ไปผมน้อยใจน้อยใจจริงเพราะว่า คือผมรู้ว่าบางคนน่ะแอบเล่นแอบชู้ แอบเมียแอบผัวแอบที่ทำงานเล่นแต่ใครที่แชร์ได้ที่เห็นผมน่ะก็แชร์ให้ผมด้วยเพราะช่วงนี้มันปิดกั้น เห็นไหมคลิปเรียวน่ะผมไม่ทำเลยเดี๋ยวนี้มันคนมันไม่เห็นครับ แล้ว บ้าๆบอๆอยู่บ่ฮู้เป็นอย่างสำหรับใครสร้างรายได้นี่คนได้ก็ได้หลายคนบ่ได้ก็บ่ได้เลยรอบนี้ผมได้ ตอนนี้ผมได้123เหรียญเองผมบอกเลยใครจะสร้างรายได้นะโพสต์รูปเยอะๆจริง ถ้าใครได้ตั้งค่าโบนัสอ่ะโพสต์รูปเยอะๆอ่ะผมจะปล่อยแนวทางแล้วนะครับ600กว่าคนแล้ว ส่วนตำไทยนะเดี๋ยวผมจะให้เบิ้งตำไทยเด้อเพราะว่า ตำไทยนี้มั่นใจมีแค่นี้ละรอบนี้บ่จุดบ่มีธูปให้จุดแล้วส่วนใครจะมา ร่วมบุญนะครับก็คืองานบวงสรวงประจำปีนะครับที่ บ้านฉางที่จังหวัดระยองตำบลสำนักท้อนนะครับวันที่21กลางคืนมีรถแห่ตอนเช้า 8:09 น.ทำพิธีบวงสรวงนะครับองค์เจ้าปู่ นะครับแล้วก็เจ้าย่าองค์ ปู่พญานิลการนะครับ นี่ดูป้ายนะครับแล้วก็มีรถแห่ให้ชมนะครับอยู่ ถ้าใครอยากรู้สถานที่ก็ทักมาแชทก็ได้นะครับแต่ นี่ตามนี้เลยนะวันที่21เดี๋ยวผมจะปล่อยแนวทางให้แล้ว แม่แม่พร้อมแล้วพิมพ์ว่าสุดปังมาสั่งน้ำหอม มาแล้วและถูกหวยตลอดเลยปังมากน้ำหอมมันเป็นน้ำหอมสายมูครับผมบอกเลยน้ำหอมนั้นปังอยู่แล้วเพราะว่าน้ำหอมเป็นน้ำหอมสายมูโชคลาภมงคลข้างในมันเป็นทองคำเปลว แล้วเราปลูกเสกแล้วครับ น้องอยู่นครพนมแม่มือสิกลับแล้วคิดฮอดบ้านแล้ว <laughs> ผมสิปล่อยแล้วเด้อ ให้ดูเบิ้งทีละชุดก่อน อันนี้คือวันพระ ดูนะว่าวันนี้จะมาตัวไหนจะมีมาไหมเลขซ้ำลาวันพระจะมี92 89 36 02 96ครับ ผ่านนะ สถิติลาวันพระมกรากับกุมภาออกแค่3รอบวันนี้จะเป็นรอบที่4เลขมาดีจะมี1มี8มี0มี3นะครับผ่านเด้อ ส่วนอันนี้จะเป็นเลขสูตรนะครับ1289วันนี้ถ้าเบิ้ลตัวเดียวให้เบิ้ล88ครับแต่ถ้าจะเน้น3ตัววันนี้88 99 11เน้น88วันนี้เลขตามเงินที่9กับ2 92ต้องซื้อ89ต้องมีนะครับ ผ่านนะแล้วก็อันนี้จะเป็นเลขสูตรแซบ แต่มื้อนี้นะย่านมันเบิ้ลอีหลี ถ้าเบิ้ลมานี่บ่88ก็99เพราะว่า99มันเคยออกวันพุธ แต่ผมว่ารู้ว่าผู้ใดประกาศถ้าอยากรู้ว่าทุ่มครึ่งเข้าไปดูที่เพจ เดี๋ยวผมจะให้ชื่อเพจลาวไป ริมโขงนี่ครับอันนี้จะเป็นริมโขง ใครเพิ่มเพื่อนได้นะเพิ่มเพื่อนไปเลยนะไปเอา102บาท อ่ะเดี๋ยวผมจะให้ชื่อเพจบ่ทันหลายหลาย เดี๋ยวผมจะให้อันนี้ไปนะครับแป๊บหนึ่ง นี่ครับถ้าแม่อยากรู้แล้วแม่ไปเบิ้งประมาณทุ่มครึ่งนะครับเขาก็จะไลฟ์ก็คือเพจนี้เลย จะเป็นเพจไลฟ์สดของเราแคปหน้าจอไว้แล้วก็ไป search หาเอานะมีผู้ติดตาม 300,000 ลอตเตอรี่ไลฟ์นะครับเนี่ยแล้วก็ดูนะครับ เนี่ยแล้วก็แล้วมาดูว่าตรงที่นั่งแท่นตรงนี้จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอันนี้ไม่ ก็ดูเอาเองนะครับผมก็ไม่พูดกันแต่ถ้าถามว่าผมว่าผู้ชายผู้หญิงมุ่งนี่ผมว่าขอเป็นผู้หญิงแล้วกัน ขอเป็นผู้หญิงแล้วกันอ่ะผมจะให้แคปแล้ว ว่าหลายแล้วครับส่วนตำไทยนะครับเมื่อกี้ว่าจะให้ดูตำไทยตำไทยนี่ ผมให้แค่นี้รอบนี้ครับบ่มีตัวอื่นบ่มีจุดธูปบ่มีอย่างแล้วเพราะว่าผมมาเมืองปูผมมั่นใจว่าเลขธูปแตกรอบนี้นะสีออกตำไทย แล้วชุดนี้ผมปล่อยไปให้ก่อนแล้วสำหรับ รัฐบาลก็คือ3930นะครับ ผมผ่านนะ อันนี้คือผมปล่อยไปให้ตั้งแต่วันที่เท่าไหร่นะ มือใดวะ เมื่อวันที่1ใช่ไหม เมื่อวันที่1ตอนกลางคืนนะครับที่ผมปล่อยให้แล้วก็เห็นไหมว่าเลขธูปมันแตกนะครับผมก็ยังมั่นใจว่าเลขธูปดอกนี้จะต้องแตกรัฐบาลแล้วเลขก็ต่ำสำหรับ39ส่วนอันนี้จะเป็นชุดเต็มก็มีแค่นี้ครับ อันนี้คือตำไทยผมฟัน3แต่ว่าตำลาวมาดูครับ ใครเพิ่มได้เพิ่มเลยนะ102 บาทนะครับตำ200ลด50 <coughs> เอาแคปครับ วันนี้ผมให้8กับ9ครับ8ต้องมี9ต้องมาวันนี้8 9ต้องเล่นนะครับผมบอกไว้พี่ๆแม่ๆเลยนะแม่ๆฟังเด้อ8 9ต้องเล่นเมื่อนี้นะเพราะว่าเป็นคู่เด่นตัวเจาะซิมี81 82 91 92วันนี้8 9ต้องมี92ต้องเล่นนะครับแล้วก็วันนี้เลขเม็ดเดียวช้อนเดียวหางเดียวผมให้189นะครับ18อยู่ตรงนี้นะครับ19อยู่ตรงนี้แล้วก็89จะเป็นคู่เด่นนะครับส่วนวันนี้เลขระวังนะจะเป็นเลข94กับ83เลขมักแหงจะเป็น84นะครับถ้า84หลบฟังดีๆนะครับถ้าวันนี้84หลบให้ซื้อ83กันไว้ด้วยถ้าชอบ84ให้ซื้อ83นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเลขมักแหง97ครับ เห็นไหมผมเอา7มาจับให้ตัวเดียวเพราะว่า มื้อนี้สูตร7ผมบ่เด่นแต่บ่ฮู้ว่ามาบ่มาแต่ว่าผมว่า8กับ9มามื้อนี้ผมไม่ได้จุดธูปเด้อเพราะว่ามื้อนี้วันพระแต่ว่ามื้อนี้มั่นใจว่า8กับ9มาแต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิเจาะผ่านบ่ผ่านมันมักลบอย่างมัก84ถ้าไผมัก84มันก็ต้องซื้อ83ถ้าไผมัก97ก็กลับก็เพิ่มแต้มเอานะครับก็จะได้96กับ95อยากได้น้ำหอมสิ ถ้าอยากได้น้ำหอมให้พิมพ์ ตอนนี้น้ำหอมจะมี <coughs> น้ำหอมเหรอ น้ำหอมให้189นะจาก200ครับเดี๋ยวผมลดเดี๋ยวผมเปลี่ยนราคาให้ก่อน ใครได้เลขไปแล้วเพิ่มเพื่อนได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนราคาให้ก่อนให้189นะ รหัสเดียวนะครับเดี๋ยวผมเปลี่ยนก่อนจาก200ผมจะลดให้วันวาเลนไทน์ ได้แพ็กเกจใหม่นะครับไม่ใช่แพ็กเกจแดงนะจะเป็นแพ็กเกจสีฟ้าสีชมพูแล้วก็สีม่วงนะครับ น้ำหอมใครเจ้านะนอหนู 9 189 บาทครับ จัดส่งฟรี 189จัดส่งฟรีส่วนใครเจ้าครีมนะครับครีม2สบู่1 120 159 บาท รหัสคอควาย1ครับได้สบู่2ก้อนถุงตีฟอง1แล้วก็ได้สบู่1ก้อนได้ครีม2คอควาย1น้ำหอมนี่ผมสิให้เบิ้งไผบ่ทันบอกผมเด้อ นอยวีออกอย่างวะ อันนี้สิเป็นกลิ่นผมสิให้อ่านเอง ไม่ได้เมคใดๆไม่ได้เมคใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้จะเป็นสีฟ้า สีฟ้านี่จะเป็นกลิ่นวาเลนเดอร์นะครับเหมาะสำหรับ ผู้ชายนะครับผู้หญิงนะเป็นเย้ายวนนะกลิ่นดอกมะลิดอกกุหลาบนะครับลูกพีชแล้วก็เพชรชูรี่ส่วนถ้าเป็นกล่องสีม่วงนะครับก็ที่หอมสุดก็คือจะเป็นเหมาะสำหรับคนที่รัก